รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เป็นอีกครั้งของ Awaycation ค่ะ พาทุกคนมาเที่ยวที่ภูเก็ต วันนี้ตามเรามาเช็คอินที่นี่ Diamond Cliff Resort and Spa หนึ่งในรีสอร์ทของภูเก็ตที่เป็นรีสอร์ท ห้า ดาว อยู่ใน location ที่เลิศมาก ๆ ค่ะ มาจากสนามบินก็ประมาณสักไม่เกินชั่วโมงเนาะไปป่าตองก็ใกล้ ไปภูเก็ตโอทาวก็ไม่ไกล เพราะฉะนั้นเรื่อง location สุดยอดไปเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดู Facility ต่างๆ ของที่ Diamond Cliff กัน
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
ถ้าพูดถึง Facility ของ Diamond Cliff เนี่ยไม่พูดไม่ได้เลยคือสระน้ำค่ะ เป็นจุดเด่นของเขาก็ว่าได้ ก็อย่างที่เห็นเลยนะคะ คือมีความคึกคักมากแล้วก็น่าเล่นด้วยฝั่งนู้นก็จะเป็นทะเลเลย คือเรียกว่าบรรยากาศยิ่งร้อนๆแบบนี้น่าแช่น้ำมาก ใด ๆ คือมุมตรงนี้ถ้าคนแบบไม่ชอบเอ่อเล่นน้องเล่นน้ำอะไรก็จะจะมานอนชิลตรงนี้ก็ได้ กลางคืนน่าจะบรรยากาศดีเนี่ยไอ้นอนชิลตรงนี้เพราะมันมีเบาะเบออะไรอย่างนี้ไงไปงั้นเดี๋ยวเรา ไปดูตามจุดต่างๆเลยค่ะ ชิลมากเลยอ่ะ โดยเฉพาะมุมรอบๆสระน้ำเอ่ออย่างที่บอกไปนะเขาไม่ได้มีแค่สระนี้แล้วก็มีสระข้างบนด้วย แต่ใด ๆ คือ ถ้าสมมุติว่าคนนั่งชิลแล้วอยากจะสั่งเครื่องดื่มเนี่ยเขามีบาร์ด้วย ก็ทั้งหมดรอบๆโรงแรมเลย ก็ประมาณ สี่ห้าบาร์ก็เยอะอยู่นะที่นี่โอ้เลือกนั่งได้ตามสบายเลย Diamond Cliff ที่ชื่อบอกอยู่แล้วนะคะว่าจะต้องอยู่บน cliff เพราะฉะนั้นเนี่ยมาที่นี่เนี่ยทางเข้าเห็นเลยค่ะว่ามันเป็นเนินๆนิดนึง แต่ว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ที่พักอาจจะอยู่บนเนิน ซึ่งเป็นจุดเด่นเลย เพราะว่ามองเห็นวิวท้องทะเลแบบสวยงามมาก แต่เวลาจะเดินขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคนชอบออกกำลังกายเนี่ย จะเป็นสรวงสวรรค์เลย แต่ถ้าไม่ชอบออกกำลังกายไม่เป็นไรค่ะ เขาจะมีรถเป็นรถแบบเหมือน shuttle อ่ะพาขึ้นไปตามจุดต่างๆ ของห้องพักรถก็จะวิ่งวนอยู่ตลอด ส่วนอีกจุดหนึ่งก็คือถ้าสมมติคนอยากจะออกไปข้างนอก เช่นออกไปป่าตองอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีรถให้บริการเป็น free shuttle ช่วงบ่ายสองแล้วก็สี่โมงเย็นก็ไปส่งที่ป่าตอง ซึ่งจริงๆ เอาจริงๆก็อยู่ใกล้ๆเนาะจะบอกว่าเดินไปก็ใช่ที่ <laughs> เผื่อบางคนแบบเอออยากจะนั่งรถไปก็เป็นบริการฟรีค่ะเป็น free shuttle แต่ขากลับต้องกลับเองเนาะส่วนคนที่จะมาจากสนามบินนะคะ ก็สามารถประสานงานล่วงหน้ากับเขาได้ ให้รถโรงแรมไปรับได้ก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งหรือใครจะให้เขาเรียกแท็กซี่อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน เอาจริงๆไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าการตกแต่งเขาจะสวยนะ เออ เพราะว่าเราได้ยินชื่อ Diamond Cliff มานานแล้วทุกคนใช่ไหมเพราะว่าเป็นโรงแรมแบบเป็น local brand ที่มีนานแล้วอ่ะในภูเก็ตเออ แต่พอเข้าเป็นครั้งแรกที่มา การตกแต่งน่าประทับใจมาก คือเขาอ่ะ renovate แบบสวยงามมากเลยอ่ะ เราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นโรงแรมที่แบบเออเก่าอะไรอย่างเงี้ย เป็นเขา renovate ใหม่แล้วดูสิเนี่ยมีความไทยมีความคือคอนเซปต์เขาเนี่ยเป็น contemporary ไทยอยู่แล้วไง ทุกอันทุก detail เพดานหรือแม้กระทั่งโคมไฟหรือแม้กระทั่งเนี่ยทุกอย่างก็จะมีความไทยซ่อนอยู่แต่ก็มีปรับให้มันดูร่วมสมัยอะไรอย่างเงี้ยเลิศนี่พูดถึงกิจกรรมนี้เขามีเยอะนะเนี่ยเขาติดไว้เลยว่าวันไหนกี่โมงมีกิจกรรมอะไร ก็ body stretching โยคะอะไรพวกนี้เป็นกิจกรรมที่ฟรีอยู่แล้วสำหรับแขก มวยไทยก็ฟรีนะ เนี่ยมีกิจกรรมเยอะมากของเด็กก็มีของผู้ใหญ่ก็มีอันนี้ต้องมาดูเอานะ อย่างเช่นเนี้ย painting ของเด็ก paint ผ้าบาติก paint อะไรอย่างเงี้ยก็มี cooking class อย่างเงี้ยก็มีเยอะแยะเลย รวมถึงสปาด้วยนะคะเผื่อใครสนใจก็รายละเอียดให้ดูตรงนี้ เอาจริงๆ ใครพักที่นี่เนี่ยนะ ก็ work นะ เพราะว่าสมมุติว่าเราจะไปเที่ยวเกาะเกิดอะไรต่างๆ นานาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีบูธเป็น excursion ตรงเนี้ยที่เราสามารถสอบถามได้ว่า เอ้ย เราอยากจะไปเที่ยวเกาะนู่นเกาะนี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เขาก็มีเมื่อวานเราก็เห็นรถก็มารับที่นี่เลย เออ ก็สะดวกเพราะว่าโดยโรงแรมอ่ะมัน center อยู่แล้วไงอยู่ตรงนี้อะเนาะ เวลาจะไปเที่ยวตรงไหนเงี้ยก็สะดวก มาดูยิมเขากันบ้างดีกว่า โอ้โห ใหญ่เลยนะ ก็จริงๆ เวลายิมเล็กใหญ่อะมันจะสอดรับกับจำนวนห้องจำนวนแขกเนาะ อย่างที่นี่ห้องเขาสามร้อยกว่าห้องเนาะ เออ ยิมก็ต้องใหญ่ เครื่องเล่นก็ต้องเยอะ แต่เวลานี้ <laughs> ไม่มีใครเลย ทั้งที่เครื่องเล่นเยอะด้วย เปิดเนี่ยหกโมงเช้าถึงสามทุ่มนะคะ เผื่อใครอยากจะมาก็ stretching โยคะอะไรใดๆก็ตามก็ไปดูที่ตาราง activity ได้ แล้วอย่างที่บอกไปนะคะว่าสระน้ำใหญ่ๆเนี่ยเขามีสองสระ อันนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งซึ่งเราว่าสระเนี้ยน่าเล่นกว่านะ แต่เขาบอกสระข้างหน้าเนี่ยคนจะชอบมากกว่า เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะเห็นทะเลเนาะสระเนี้ยมันไม่ได้เห็นทะเล เพราะว่ามันอยู่ในบริเวณของรีสอร์ทด้านใน ซึ่งมันก็ถูกโอบไว้ด้วยอาคารต่างๆ ที่พักอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมรวมถึงมุมนี้ก็จะเป็นสปาของโรงแรมก็ Diamond Spa เนาะแต่ใดๆคือสระนี้ก็น่าเล่นนะมันมีน้ำตกด้วยนะแล้วมีบันไดเดินลงมาที่น้ำตก แล้วก็มีเหมือนแบบเป็นสามารถกินอาหงอาหารอะไรอย่างนี้ได้อะเผื่อใครแบบว่าเอ้ยวันนี้อยู่สิงอยู่สระนี้แหละ ก็สามารถสั่งอาหารแบบกินง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเมื่อกี้เห็นแบบพวก เบอร์เกอร์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถสั่งตรงนี้ได้ แล้วก็มีสไลเดอร์สำหรับเด็กๆด้วยนะคะตรงนี้ มาดูห้องของเขากันบ้างดีกว่าค่ะ ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหมี สามร้อย กว่า unit ทุกคนคือแบบเยอะมาก เรื่อง room type ไม่ต้องพูดถึงถ้าห้องขนาดนี้นะ ต้องเกิน สิบ room type อะแต่ว่าวันนี้ออเดิร์ฟสักสองก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยวอาจจะมีแถมเป็น สาม เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าโอกาสจะเหมาะหรือเปล่า อันนี้ Ocean Jacuzzi Suite นะคะ ก็เป็นห้องที่แน่นอนชื่อบอกแล้ว Ocean ต้องเห็นวิวแน่นอน Jacuzzi ต้องมีจากุซี่แน่นอน ดังนั้นมาดูกันอ่ะเริ่มเลยค่ะ อันนี้ก็เปิดเข้ามาปุ๊บ layout เขาเป็นอย่างนี้เลยนะ ตู้จะอยู่ข้างหน้า ซึ่งโดยรวมๆ เดี๋ยวเราบอกก่อนว่าเขาเป็น contemporary ไทย ดังนั้นก็จะมีความไทยซ่อนอยู่ทุกที่แต่มีความร่วมสมัย เช่นอ่ะเนี่ยกระจกเห็นไหมก็จะแบบมีลายไทยมีอะไรอย่างนี้อยู่ตรงในกระจกมีไม้เมยมันให้ความอบอุ่นแบบไทยๆอะไรอย่างนี้อืมเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง bathrobe มีแน่นอน safety box ร่ม beach bag ก็มีนะจ๊ะนี่เผื่อใครจะแบบว่าอืมไปที่ pool ดีกว่าไปเล่นน้ำวันนี้ก็หิ้ว beach bag ไปได้อ่ะเดี๋ยวไปดูมุมอื่นกันบ้าง ติดกันเลย ตรงนี้เป็นแหมอันนี้อยากเมาส์จังเลยอ่ะเป็นอะไรที่โรงแรมอื่นไม่มี เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นจุดขายก็ว่าได้ เขามีตะกร้าให้เอาแล้วผลไม้ไปไหน ไม่มีจ้ะเพราะว่าเธอมีโควต้าในการที่จะไปรับผลไม้นี่เห็นไหมมีให้ความรู้ไว้ก่อนว่า Thai fruit นั้นมีอะไรบ้าง แล้วจากนั้นเธอหิ้วตะกร้านี้ไปรับผลไม้ได้ต่อหนึ่งการเช็คอินได้หนึ่งกิโล ก็คือจะเลือกเนี่ยเอาอะไรก็ได้เนี่ยเห็นไหมฝรั่งเอ่อส้มสับปะรดแตงโมอะไรก็ตามไปรับได้หนึ่งกิโลเอาตะกร้านี้ไปใส่จะไปรับตอนเช็คเอาท์ก็ได้ หรือจะเช็คอินแล้วแบบเออเอาไว้กินเลยเนี่ยก็ได้เหมือนกันแล้วเนาะห้องก็แบบน่าพักมากเลยอ่ะห้องเนี้ย แล้วความที่อะไรรู้ป่ะคนที่มาที่เนี่ยแล้วอยากนอนห้องแล้วแบบดื่มด่ำวิวทะเลอ่ะเธอจะต้องแบบชอบห้องนี้เพราะว่านอนจากเตียงปุ๊บ ตื่นมาเนี่ยซ้ายปุ๊บทะเลอยู่ตรงนี้เลยจ้าที่เป็นจุดเด่นนะสำหรับเรานะ คนอื่นไม่รู้ชอบหรือเปล่า ฉันชอบหัวเตียง ฉันรู้สึกว่ามันไม่ใช่ทุกโรงแรมที่จะแบบใส่ความเป็นไทยอะ contemporary ไทย ก็ลายแต่ละห้องแล้วแต่ว่าใครพัก room type แบบไหน ก็ตรงนี้อาจจะเปลี่ยนไปไม่เหมือนกัน อันนี้ลุ้นแล้วนะเดี๋ยวไปดูห้องอื่นๆบ้างดีกว่า ใด ๆ คือนี่เลย ตรงนี้ก็จะ match ไปกันเนี่ยโทนสีก็จะเป็นสี turquoise ผ้าปลอกหมอนเก้าองเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ยล้อไปด้วยกัน ก็อย่างที่บอกไปนะคะ ใส่ไม้ไว้ทุกที่ ตรงนี้ก็จะเปิดประตูจากห้องน้ำนี้ได้ ถ้าแบบอ่ะที่นี่มากับแฟนอ่ะมากับเพื่อนอ่ะปิดไปจ้ะมันต้องเขินกันปิดได้ เพราะอันนี้คือส่วนของห้องน้ำเดี๋ยวค่อยไปดู มาดูอีกหนึ่งไฮไลท์ของห้องก็แล้วกันก็คือ ซี่จ้ะแช่ไป ชมทะเล แล้วก็มีระเบียงด้วยนะ ห้องเหมือนมีระเบียงด้วย คือตอนเย็นถ้าใครอยากดู sunset เพราะว่าฝั่งเนี้ยจะเป็นฝั่งที่เห็น sunset ใช่ไหมก็สามารถนั่งชิลที่ระเบียงได้เลย หรือเอาม่านขึ้นดีกว่า แล้วแบบแช่จากุซี่ดู sunset ลดไปอีก แล้วก็มุมนี้ก็จะเป็นโซฟาเผื่อแบบโอ๊ยเปลี่ยนอิริยาบถนั่งชิลตรงนี้อ่านหนังส่งหนังสืออะไรอย่างนี้ก็สามารถอีกเหมือนกันค่ะ ห้องน้ำยังไม่ได้พาดูเผื่อใครจะมาแล้วแบบอยากจะพัก room type แบบนี้จะได้รู้ว่าเออจะต้องเตรียมอะไรยังไงบ้างไม่ต้องเตรียมเลยนะคะ เพราะว่า amenity เกินคำว่าครบแปรงสีฟงแปรงสีฟันไม่ต้องเอามาเขามีครบเลย ขนาดพอดีพอดีใช้คำว่าห้องน้ำขนาดพอดีพอดีไม่เล็กและไม่ใหญ่สำหรับสองคนนี้แบบว่าพอดีพอดี ก็ตรง shower นี่แยกโซนออกมาเลยนะคะ ไม่เปียกแน่นอนเพราะว่าห้องเขาเป็นไม้ด้วยประตูประตูหน้าต่างอะไรอย่างเงี้ยจะมาเปียกก็ไม่ได้โอเค อันนี้เป็นห้องน้ำค่ะอ่ะเดี๋ยวไปดู room type ถัดไปค่ะ มาดูอีกหนึ่ง room type ค่ะ Super Deluxe Sea View ชื่อบอกเลยว่า Sea View แน่นอน ห้องนี้คาดหวังได้เรื่องวิวแน่นอน แต่ที่เข้ามาแล้วก็แบบ อืม ไม่เร็วนะ ก็คือความใหม่เนาะ ความเขา renovate ใหม่ไง แล้วแบบมันมีความไทยอยู่ซ่อนอยู่อย่างเช่นหัวเตียงอย่างเงี้ย ไม่เหมือนคนละ mood แล้วนะ คนละ mood กับห้องเมื่อกี้แล้ว แต่ยังมีความไม้ความอะไรอย่างเงี้ยที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยอ่ะ เออ ก็ดี อันนี้ก็ชอบ ซึ่งใครที่ชอบ mood แบบ modern ขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะเลือกห้องแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีนะ มันจะมีความไม่ได้ไทยจ๋าอะไรอย่างเงี้ย อืม อ่ะ space ก็ดีเลยค่ะกำลังดี แล้วก็ต่อให้เป็น twin แต่เตียงใหญ่เนาะ เตียงสำหรับสองคนอ่ะ หมายถึงนอนคนเดียวก็ใหญ่นะเนี่ย อันเนี้ย อืม ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่ ใครที่อยากจะ รู้เรื่องราวของโรงแรมว่าอะไรยังไงนี่ สามารถสแกนตรงนี้ได้เนาะ นี่เดี๋ยวนี้เขาจะมีแบบนี้หมดเลย จะ in room dining จะ activity อะไรต่างๆ หรือว่าอยากจะไปแบบ excursion อะไรอย่างเงี้ย ก็สแกนตรงนี้ได้เลยค่ะ มุมนี้ก็จะมีเป็นมุมที่จริงๆเสริมเตียงก็ตรงนี้น่าจะได้เลยนะ เพราะว่ามันค่อนข้างใหญ่นะตรงนี้ เป็นแบบเตียงเสริมได้ ห้องนี้จะต่าง mood จะต่างไป ห้องเมื่อกี้มันจะแบบออกสีแบบ turquoise อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอันนี้จะออกแบบ blue blue นิดนึง แล้วก็แน่นอนค่ะที่มีเหมือนกันคือ ตะกร้าผลไม้จ้ะสามารถไปอัพรับผลไม้ได้ ความ renovate ใหม่เนาะเขาจะมีที่เสียบแบบ ยู เอส บี อะไรอย่างเงี้ยถึงแม้ว่า เฮ้ยแต่โรงแรมนี้อาจจะนานแล้วนี่นี่เห็นไหมพอ renovate ใหม่ปุ๊บ สามารถเสียบเสริม ยู เอส บี ได้เลยหัวเตียงสบายๆ ห้องน้ำเนี่ยอันนี้สามารถปรับอันนี้ได้นะคะ ส่วนของห้องน้ำค่ะ ที่นี่เขาก็จะแบบว่าทรงห้องน้ำเนี้ยไม่ใหญ่ไม่เล็กเนอะเออเราชอบตรงเนี้ยบางทีห้องน้ำก็ไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหใหญ่โตมโหฬารพื้นที่เยอะแล้วแบบไม่ได้ใช้อะไร อันนี้ค่ะ ห้องน้ำทรงพอดีพอดีแต่มี bathtub ให้ด้วย เห็นนะคะ แล้วก็เนี่ยพอ renovate ใหม่อะไรมันใหม่ไปหมดเลยนะแม้กระทั่งตรงเนี้ยยังแบบแลดูใหม่หมดเลยอะ amenity พร้อมให้เหมือนกันค่ะสำหรับ room type นี้เนาะและที่โรงแรมไม่เหมือนโรงแรมอื่นมีนาฬิกาอยู่ในห้องน้ำทุกห้องเลย ต้องการให้ทำเวลาใช่ไหมเวลาเข้าห้องน้ำเลย <laughs> อ่ะมาดูกัน อันนี้คือไฮไลท์ของห้องนี้เลยนะคะ Super Deluxe Sea View บอกแล้วว่า Sea View ดังนั้นเนี่ยมันต้องแบบดื่มด่ำกับวิวอะนั่งดู sunset จากหลังบ้านตรงนี้ได้เลย นั่งตรงระเบียงอะแล้วก็แบบเหม่อมองท้องทะเลเออสวยไปอีกอะไรอย่างนี้ ก็เลิศนะ ห้องนี้เลิศนะอ่ะแถมให้อีกห้องนึงดีกว่าสอง room type ไปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวไปดูห้องที่เรานอนกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงไป นี่ห้องเรา Diamond Jacuzzi Suite ห้องนี้จะจุดเด่นอยู่ที่ Space เลยค่ะ Space กว้างขวางมากและเป็นสัดส่วน เอาเริ่มจากมุมนี้ก่อน นี่คือเตียงนอนคืนนี้ ตอนแรกคิดว่าอืมเขาให้นอนกี่คนเนี่ยแบบเตียงใหญ่มากอะไรอย่างนี้ แต่ใดๆคือเขามีอันนี้ด้วยนะสำหรับ room type นี้ก็คือ breakfast menu ก็คือสมมติว่าแขกจะสั่ง in room breakfast อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถนะคะ ต้องล่วงหน้านิดนึงตรงนี้ ข้างหลังก็จะเป็นเอ่อมินิบาร์นะคะ มีทุกสิ่งอย่างให้แล้วก็ออกเป็นแนวเหมือนจะเป็นบาร์นิดๆด้วยเนี่ย มีเก้าองเก้าอี้นั่ง mood บาร์มาก ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบเก้าอี้หลุยนิดนึง วันนี้ขี้เกียจออกไปไหน นั่งตากแอร์อ่านหนังสือในบ้านอะไรอย่างนี้ก็ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรที่สวยเหมือนกัน อ่า นี่เราเข้าพักไงเขาก็จะมีแบบเป็นกุ๊บกิ๊บของขวัญอะไรด้วย ยังไม่เห็นนะนี่เห็นไหมนี่ มีขนมมีขนมเราเดาว่าเป็นช็อกโกแลต แล้วก็นี่ Have a nice อะไร Have a nice dream ก็อันนี้แล้วก็มี slipper วางไว้ให้เลยอ่ะใดๆคือห้องนี้อย่างที่บอกไปมีความสัดส่วนมาก แล้วก็ขนมด้วยนะคะ อันนี้มีขนมให้ด้วย แต่ถ้าใครบอกว่ามาแล้วแบบว่าอุ๊ยอยากจะนั่งชมวิวจากในห้องอะไรอย่างนี้สามารถนั่งตรงนี้เลย แล้วก็แบบดื่มด่ำชมวิวไปได้เลยค่ะ ตรงนี้ โอ้โห เห็น sunset แบบเต็มๆอ่ะมุมนี้ แต่ถ้าคนชอบแบบว่าอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกเลยนะคะ เชิญเลยข้างนอกก็เห็นวิวเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวมาดูโซนห้องน้ำกันดีกว่า ห้องน้ำห้องนี้คือแบบพื้นที่มากมายอ่ะ ข้างในสุดเป็นเป็นห้องน้ำใช่ปะตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน sink อันนี้ที่วางกระเป๋า amenity ต่างๆ อะไรครบถ้วนแล้วก็แอบดูก่อน อืมนี่เหมือนกันค่ะ นี่ อันนี้อยู่ตรงนี้ แต่ที่แตกต่างจากห้องอื่นก็คือ นี่เลยจากุชี่ซึ่งแบบว่า สามารถจากุซี่แล้วก็แบบชม sunset อ่ะเลิศเนาะเราดูสามห้องแล้วเนาะเลือกเอาเลยค่ะใครชอบแบบไหนแต่จะเห็นว่าทุกห้องสามารถ take view ได้หมดเลยนะจ๊ะ sunset นี่แบบถ้าอย่างสวยๆวันนี้คือเห็นเต็มเต็มเข้าไปดูในเว็บไซต์เขาละกันเผื่อแบบเพราะว่าเขามี room type มากกว่านี้ไงเผื่อใครแบบอุ๊ยฉันก็อยากแบบนอนแบบวิลล่าเขาก็มีวิลล่าข้างบนนะแต่ว่าโห peak มากเพราะช่วงนี้นักท่องเที่ยวเยอะก็จะแบบว่าเต็มนิดนึงแต่ว่าถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเราจะพาไปดูแต่ถ้ายังเต็มอยู่ก็อาจจะไม่ได้ดูและนี่คือสามห้องค่ะที่พามาดู เมื่อกี้ตะกร้าเมื่อกี้จำได้ไหมตะกร้าที่อยู่ในห้องอะเนาะที่บอกว่าแขกสามารถมาเอาผลไม้มารับผลไม้ได้คนละหนึ่งกิโลจะตอนไหนก็ได้เช็คอินหรือตอนเช็คเอาท์หิ้วกลับบ้านหรือจะเอากินระหว่างแบบเข้าพักอะไรอย่างงี้ก็คนละหนึ่งกิโลค่ะนี่เลย มารับได้เขามีแบบว่าเหมือนเป็น shelf บอกว่าลูกค้าจะหยิบอะไรก็ได้แต่เมื่อกี้แอบถามน้องแล้วน้องบอกว่าอะไรนะมะม่วงใช่ไหมจ๊ะ มะม่วงได้รับความนิยมสูงสุดตั้งแต่ถ่าย Awaycation มายังไม่มีโรงแรมไหนทำแบบนี้นะ Good idea
ประกันชั้นหนึ่งทิป Up to Mile จากทิพยประกันภัย จ่ายตามระยะไมล์จริงแค่ไหนแค่นั้น เติมได้ทบได้สบายๆแบบ Up to you ทิป Up to Mile เริ่มต้น สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทรเลย หนึ่งเจ็ดสามหก หรือ ทิปอินชัวร์ ดอท คอม หรือตัวแทนนายหน้าทิพยประกันภัย เงื่อนไขเป็นไปตามกรมธรรม์กำหนด ผู้ซื้อควรศึกษาข้อมูลก่อนทำประกันทุกครั้ง
เพิ่งกลับจากบาหลีค่ะ ก็ไปบาหลีรอบนี้ โอ้โห เลือกที่พักหลากหลายรูปแบบ หลากหลาย location หลากหลายราคามากเลยค่ะ ที่บอกแบบนี้เพราะว่าเรากระจายทุกมุมเลย นูซาดัว คูต้า อูบุด แล้วก็ขึ้นเหนือไปทางมุนดุกอีก คือเรียกว่าอยู่หลายวัน แล้วก็จองที่พักหลากหลายแบบมาก มีทั้งแบบโรงแรม รีสอร์ท เป็นแบบบังกะโลก็มีนะ ฉันพักตรงอูบุดก็แบบเป็นแบบบังกะโลเลย ซึ่งทั้งหมดนี้นี่นะคะ ก็คือจองผ่าน booking dot com เลยค่ะ เป็นเว็บไซต์จองที่พักและแอปพลิเคชันที่มีที่พักให้เลือกแบบหลากหลายมากเลยอ่ะ คือหลากหลายราคาด้วย แล้วก็แบบเราจะไปที่ไหนเนี่ย เราใส่ไปเลย location นี้อ่ะสมมติจะพักที่อูบุดใช่ไหมคะ ก็ใส่ไปเลยที่อูบุด เอาเป็นแบบไหนราคาประมาณไหน มีอาหารเช้าไหม เลือกได้หมดเลย แล้วเขาก็จะบอกพิกัดด้วยว่าอยู่แถวไหนอะไรยังไง แต่สำคัญกว่าคือชอบตรงที่ booking dot com เนี่ย เขาจะมีที่พักพวกสาย green นะสาย green sustainability เนี่ยเยอะมากเลยค่ะ ถูกใจสาย green แน่นอน เขาก็จะมีสัญลักษณ์เอาไว้อะเนาะสำหรับที่พักประเภทนี้ เผื่อใครจะไปบาหลีค่ะ ก็ลองคลิกเข้าไปจองได้ที่ booking dot com ค่ะ สำหรับใครที่อยากไปท่องเที่ยวกับกาญจนา หงษ์ทองนะคะ เราก็ร่วมกับ partner หลาย ๆ เจ้าเลย ซึ่งเป็นบริษัททัวร์นะอ่าเอาเป็นว่าตั้งแต่สมมติตั้งแต่เดือนมีนาเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะมีทริปไปต้นเดือนนี้นะคะ จะมีทริปไปอียิปต์อ่าใครอยากไปอียิปต์กับเราในช่วงต้นมีนาเลยนะคะ ประมาณ สิบ วันนอนบนเรือสำราญด้วยล่องแม่น้ำไนล์แล้วก็ไปพีระมิดไปอาบูซิมเบลอะไรทุกอย่างเลย ช่วงปลายเดือนมีนาคมค่ะ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด มีนาคม อันนี้เราจะไปตุรกีเป็น Grand ตุรกีทำไมถึงพูดว่า Grand ตุรกี ทัวร์ทั่วไปก็จัดไปแค่คัปปาโดเกีย อิสตันบูล เอเฟซัสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราเนี่ยไปทางฝั่งทะเลดำด้วย เราไปทุกมุมเลยทางฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเอ่อทะเลมามาร่า เรียกว่าเป็นทริปสี่ทะเล สองอารยธรรม สี่ทะเล ดังนั้นจึงเป็น Grand ตุรกีที่อยากให้ทุกคนไปค่ะ ก็ช่วงปลายเดือนมีนา จากนั้น หกถึงยี่สิบ เมษาค่ะ เป็นทริปไปเปรูโบลิเวีย super exotic เลยนะคะ ที่นี่ไปมาชูปิกชูภูเขาสายรุ้ง เอ่อทะเลสาบติติกากาแล้วก็ข้ามไปที่ทะเลเกลืออูยูนีเมืองลาปาสที่โบลิเวียค่ะ เป็นทริปที่ยาวหน่อยในช่วงสงกรานต์แต่เชื่อวันหยุดแล้วเนี่ย มนุษย์เงินเดือนน่าจะลดอ่าน่าจะหยุดลาพักร้อนสักประมาณ หก วันได้ค่ะ เมื่อรวมวันหยุดทั้งหมดแล้วนะคะ ก็ไปสบายๆ จากนั้นเดือนพฤษภาค่ะ เผื่อใครอยากจะไปล่องเมดิเตอร์เรเนียนกับเรานะคะ กับเรือคอสตาทอสคานาก็ช่วง สี่ถึงสิบสี่ พฤษภาค่ะ เป็นการล่องเรือสำราญไปใน สาม ประเทศ สเปน อิตาลี ฝรั่งเศสนะคะ สาม ประเทศนี้สวยทุก port ที่แวะค่ะนะจากนั้นในเดือนมิถุนายนนะคะ เราก็มีล่องเรือ Albatross Expedition ไปที่เกาะสวาบาร์ค่ะ เป็นเกาะที่อยู่ขั้วโลกเหนือเลยเนาะตรงนี้หนาวแต่ก็สวยไปดู หมีขั้วโลกเหนือกันนะที่เกาะสวาบาร์ค่ะ ใครอยากไปกับเราก็สอบถามมาได้ สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า มิถุนาถ้าจำไม่ผิดค่ะ จากนั้นค่ะช่วงเดือนตุลามีทริปไปดูแสงเหนือที่หมู่เกาะโลฟอร์เทนเผื่อใครอยากจะไปกับเรา ก็เป็นทริปที่ปีนี้เขาบอกว่าเป็นปีที่แสงเหนือกระฉูดที่สุด ไม่ไปได้ยังไงนะคะ ก็สอบถามเข้ามาค่ะที่ที่จะไปถ้าใครจะไปหมู่เกาะโลฟอร์เทนกับเรารวมถึงเอ่ออาจจะมีทริปช่วงต้นพฤศจิกาเนี่ยไป hiking ที่ย่าติงด้วยเผื่อใครสนใจนะคะ ก็ลองสอบถามมาได้ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ที่เราจะเดินทางไปด้วยกัน ใครสนใจมาทริปไหนนะคะ ก็ติดต่อได้ทุกช่องทางนะคะ ขอโปรแกรมมาได้อย่างเช่นที่ขึ้น ไลน์ ไลน์ Juicy Journey เนี่ยมาขอโปรแกรมได้ หรือจะ ไอ จี การ underscore underscore หงทองเอ่อ Facebook KanClub ค่ะ ทุกช่องทางสามารถติดต่อมาเพื่อขอโปรแกรมได้หมดเลยค่ะ
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand สายการบินบางกอกแอร์เวย์ส Asia's Boutique Airline
เรื่องอาหารการกินที่ Diamond Cliff เนี่ยนะคะ ไม่มีใครตอบดีเท่าเชฟอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับเชฟพลค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ ห้องอาหารนี่เขามีกี่ห้องคอนเซปต์อะไรยังไงคะเชฟพล
วันนี้คือหลักๆของเรานะครับมี Ocean View นะครับแล้วก็ของกิโกะแล้วก็ของออคิดครับผม
อืม อืม
ตอนนี้อาหารเราก็มีค่อนข้างจะหลากหลายนะครับ
ค่ะ
รวมรวมรวมถึงอาหาร breakfast เช้าที่เรา
ค่ะ
รวบรวมจากหลายๆที่
อืม
เข้ามาเป็นอาหาร breakfast ของร้านเราเช่นอาหารอะไรที่มันดังๆตอนช่วงเช้าหรือว่าที่ไหนที่มันโด่งดังนะฮะเราก็นำมาขึ้นอยู่ breakfast ของเราครับผม
อ
ครับผืม
ม เดี๋ยวขอไล่ไล่ทีละ outlet ก่อน อ่ะห้องนี้คือห้องอะไรนะคะ
ครับผม อาหารอันนี้ Ocean View ครับผม
Ocean View เป็น all day dining เลย
ครับผม เป็น All Day Dining ครับผม
อ่า แต่อันเนี้ยเป็นเมนู à la carte เป็นอะไรอย่างอย่างตอนเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้ว
ครับ ตอนเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์อยู่แล้วครับซึ่งตอนช่วงเที่ยงเราก็จะมีเป็น
ค่ะ
à la carte นะครับ
อืม
แล้วก็ของดินเนอร์เราก็เป็น à la carte เสร็จแล้วก็มีจันทร์พุธศุกร์ที่มี special ที่เป็นบุฟเฟ่ต์
ค่ะ
ของแต่ละวัน
อ่า
ครับผม
แต่ตอนนี้ยัง à la carte อยู่ แต่จะมีบุฟเฟ่ต์ไหม
ใช่ครับเร็วๆนี้ครับผมพอน่าจะเริ่มต้นประมาณเดือนมีนา
อ่า เดือนมีนา ก็คือใครมานี่เดือนมีนาเป็นต้นไปก็อาจจะ
ครับผม ได้รับประทานอาหารที่หลากหลาย
ได้เจอ บุฟเฟ่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แต่พวกอาหารเนี่ยเป็นแนวยังไงคะเชฟ
ก็เราพยายามจะดึงคัดสรรอาหารที่ว่า popular ไม่ว่าจะเป็นอาหารของดินเนอร์หรือว่าเป็นของ breakfast เราจะรวบรวมมาไว้ที่เป็น breakfast ก่อนเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าก่อนนะฮะ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นอย่างซูชิถ้าเกิดเราสามารถจะเข้า breakfast ได้เราก็จะลง breakfast
อืม
สังเกตได้ในตัวของ main dish ที่เป็นอาหารไทย
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเรามีอาหารที่มันหลากหลาย ที่ว่าเราสามารถจะขายในดินเนอร์ได้แต่ว่าปลุกปลุกความเร้าใจกับลูกค้าตอนเช้าเราก็จะมีอาหารที่เป็น main dish
เชฟ เชฟใช้คำว่าปลุกความเร้าใจให้กับลูกค้ายามเช้า
ใช่ครับผม ก็คือเออถ้าเกิดเอ่อ first impression หรือว่าการ open eye
อ่า
มันทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความต้องการที่จะทาน lunch ต่อและดินเนอร์ต่อเราก็ต้องปลุกกับลูกค้าด้วย breakfast นี่แหละครับ
แต่เมื่อเช้าเขาก็หลากหลายอยู่นะ
ครับผม
อย่างเช่นไอ้ข้าวต้มกุนเชียงก็มีนะข้าวต้ม
ครับผมอันนี้ จะเป็นเหมือนกับข้าวต้มที่เราใช้
ค่ะ
ของยุคโบราณแต่ว่าร่วมความเป็นสมัยใหม่เข้ามาฮะแล้วก็มีเครื่องเคียงให้เลือกหลากหลายนี่ครับ
อ่า อ่า ใช่ อ่าก็
แต่ยังเป็น base อยู่ฮะเป็น base ความต้องการพื้นฐานอยู่อันนี้ครับ
อืม อืม เอาจริงๆคือมื้อเช้าที่เราเห็นอ่ะคือความหลากหลายแหละ
ครับ
ใช่ไหมคะ เพราะโอ้ก็ตอบสนองทุกชาติเลย
ครับ
เพราะว่าอาหรับก็เยอะ
ครับผมเราก็ต้องมีเรื่องของ mix mix and match ที่เข้ามาเพื่อให้ลูกค้ามีความหลากหลายว่าดิฉันเข้ามาก็ต้องเจอในในส่วนที่ของเป็นของฉัน
อืม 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 อืม
ครับแต่แต่ละประเทศแต่ละประเทศ
ส่วนของเมนู à la carte ค่ะ ก็พูดเลยว่าลองลองแล้วเมื่อคืน อร่อยมากเชฟ
ครับผม
อร่อยมาก
ยังไงขอบพระคุณทางทีมงานด้วยแต่ว่าเราก็ยังมีเมนู
ค่ะ
special ที่เพิ่มขึ้นเข้ามาอีกมากมายนะฮะเหมือนตอนช่วงเที่ยงเราจะมีเอ่อ
อืม ค่ะ
snapper sea bass แซลมอนซึ่งเราใช้วัตถุดิบที่เป็นของ
อ่า
local
อืม
ของที่เรามีภาคพื้นในของภูเก็ตด้วย
อืม
แล้วก็มีเนื้อวากิวต่างชาติที่เรารังสรรค์เข้ามาพอต่อไปเราต้องมีโครงการที่จะเปิดของ
อืม
ห้องอาหารที่ fine dining ที่เป็นของทางญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
ซึ่งผสมผสานระหว่างอาหารไทยและอาหารญี่ปุ่นเข้าด้วยกัน
อืม
ครับผม
อย่างของญี่ปุ่นนี่ชื่ออะไรนะคะ
อันนี้เป็นของคิโกะครับผมกับไทยออคิด
จิงโกะ
คิโกะครับ
คิโกะ
ครับผม
อ๋อฮิโกะซึ่งตอนนี้เป็นเมนูแนวไหนคะ
ครับผม เป็นนี้ตอนนี้เป็นเมนูของทางอ่าซึ่งจะใช้เนื้อของที่มาพรีเมียมเข้ามา
อืม
อ่าดูแลลูกค้าอยู่ตรงนี้ครับผมแต่ต่อไปจะมีอาหารของออคิด
อืมอืม อืม
ซึ่งเป็นอาหารไทยและของญี่ปุ่นผนวกเข้าด้วยกันเป็นอาหารออเป็นเป็น
อืม
fine dining เพิ่มเติมขึ้นมา
อืม อ
คืรับผม
มอันนี้เดี๋ยวก็จะไป
จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ
เหมือนกัน แล้วก็เห็นบอกว่ามีอะไรนะคะ terrace
อ่าจุดเล็กด้านบนนี้ฮะคือจุดชมวิวของเราคือช่วงคล้ายๆว่า season set นะครับก็คือว่าตอนอากาศที่ค่อนข้างที่จะโรแมนติกนิดนึง
อืม
เราจะมีเซตของตัว บาร์บีคิว platter ให้
อืม
อ่าเป็นคูเปอร์
อา
นะครับแต่ว่าสามารถจอง่ได้ช่วงนี้
ค่ะ
ครับเป็นเหมือนกับ romantic dinner
อืม
ที่เป็นคูเปอร์
อืมอืมอืมซึ่งจริงๆยังไม่หมดด้วยนะ
อันนี้ครับ
จะมีที่ตรงบาร์ด้วยเราเห็น
ใช่ครับด้านมันบาร์นี่ก็จะมี
อืม อืม
อย่างของ Happy House
อ่า
แล้วอาหารโปรโมชั่นที่เราสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ
แต่ตรงนั้นก็จะเป็นเมนูแบบกินง่าย
ครับเน้นเป็น snack แล้วเราเปลวอะไรเงี้ยครับเป็นแบบว่าอาหารที่ว่าเคยแบบ
ๆอ่า
popular ตั้งแต่ยุคสมัยก่อนและใหม่ๆ
อืม อืม
ผนวกเข้าด้วยกันฮะ
เพราะเมื่อกี้แอบไปเปิดดูมันก็จะเป็นแนวแบบ
ครับ
ใช่ไหมคะ
ช่วงนี้เราเราจะเปลี่ยนทุกๆเดือนฮะโปรโมชั่นเราจะจะไม่ซ้ำกัน
โอ้ เชฟจริงๆมาที่เนี่ยเมนูที่ห้ามพลาดเลยที่เชฟแนะนำคืออะไรบ้างคะ
อ่าตอนนี้ครับที่เป็น signature ที่เรามีโปรโมชั่นอยู่ตอนนี้ครับก็เหมือนกับอ่ากุ้งมังกรผัดพริกเกลือแล้วก็เหมือนกับ
อืม
tiger prawn ผัดพริกเกลือ
อืม
หรือว่าปูนิ่มหรือว่า sea bass ที่เรามีอยู่ในท้องถิ่น
อ่า
ครับสามารถจะลิ้มลองได้แต่เราสามารถสามารถจะเปลี่ยนซอสได้ตามต้องการของลูกค้า
อืม อืม
ครับผม
ตอนนี้ก็ได้รู้ละเรื่องอาหารการกินเนาะว่าเวลาใครจะไป outlet ไหนอะไรยังไงจะได้
ครับผม
จะได้ลองแล้วก็จะได้เลือกเมนูถูก
ครับผม
นะคะวันนี้ขอบคุณเชฟมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับขอบคุณครับ
ส่วนตรงนี้เป็นกิจกรรมที่แบบว่าถ้าใครมีลูกมีอะไรมานี้แบบว่า ทิ้งลูกไว้ที่นี่ได้เลยเพราะว่ากิจกรรมเขาแน่นแต่จะมีอะไรนี่ถามน้องพระแพงเลยเราอยู่กับพระแพงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไหนก่อนอื่นก่อนจะทำกิจกรรมนี้เราถามก่อนว่า Kids Club นี่เขาเปิดกี่โมงถึงกี่โมงพระแพง
เราจะเปิด เก้าโมงถึง หกโมงค่ะ
อืม
แล้วก็เราจะมี activity กิจกรรมประจำวันใน Kid House สำหรับเด็ก
อื ม อืม
ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึง สิบ สิบสองโมงค่ะ แต่ว่าลูกค้าต้อง book ล่วงหน้าหนึ่งวันเพื่อที่เราจะ
อืม
set up
เตรียมของ
เตรียมของให้กับเด็กใช่ค่ะ
อืม อืม เห็นเมื่อกี้เห็นตารางกิจกรรมแล้วเขาเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ เราจะมีตารางกิจกรรม เราจะมีทั้งช่วงช่วง สิบเอ็ดโมงแล้วก็อีก
คน เช่นเช่นอะไรบ้างกิจกรรมเช่นอะไรบ้าง
เราจะมี
อ่ะ
บาติก
อืม
แล้วก็เราจะมี tie-dye แล้วก็เราจะมี
อืม
doll painting สำหรับรูปปั้นระบายสี
อืม
แล้วก็เราจะมี
อืม
art tower ก็คือว่าพับ
อืม ผ้าขนหน
พับผ้าขนหูนูเป็นรูปสัตว์ต่างๆ แล้วก็เราจะมี
อืม
how to make paper
อืม
ก็คือว่าเราจะสอนพับดอกไม้จากใบเตย
ก็หลายอย่างอยู่
ใช่ค่ะ
คือใครอยากทำอะไรมาดูไว้เลยว่าอะไรกี่โมงอะไรยังไง่
เรามีใช
ใดๆคือกว้างขวางเนาะแล้วแบบอื
กว้างกว้างมาก เราจะมีห้อง
ม
บอลด้วยสำหรับเด็กเพราะว่าเด็กจะแบบอาจจะต่ำกว่าสามปีเพราะว่าคิดคิดขับที่นี่เราจะรับสามถึงสิบสองปี
อ๋อ อืม สามถึงสิบสองอืม
ที่ว่าพ่อกับแม่สามารถมาทิ้งไว้ได้แต่ถ้าต่ำกว่าสามปีเอ่อเด็กต้องอยู่กับพ่อกับแม่
อืม อืม
ใช่เราก็เลยจะแบ่งเป็นโซนว่าจะมีห้องห้องบอลสำหรับ baby
มีมีห้องนอนให้เด็กไหม
ก็จะเป็นห้องบอลนี้เลยค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ <laughs> เพราะบางครั้งเหมือนกับว่าเด็กพ่อกับแม่มาฝากไว้อ่าเหมือนกับบางครั้งเขาอาจจะเล่นแล้วเหนื่อยอาจจะ sleeping นิดนึงใช่
อืมง่วงง่วงเออเออห้องนอนห้องน้ำเขามีด้วยนะห้องน้ำเด็กห้องนอนเด็กอะไรอย่างนี้แล้วก็มีป๊อปคอร์นหลอกล่อเด็กด้วย
ใช่ค่ะ มีป๊อปคอร์นใช่เพราะเราจะเราจะมีเป็นชั่วโมง movie time
อ๋อ
ใช่ค่ะ movie time สำหรับเด็ก
อ่า
แล้วก็เราจะมีแจกป๊อปคอร์นนมแล้วก็น้ำฟรีสำหรับเด็กค่ะ
อืม อืมอ่ะ
ใน Kids Club
ใดๆคืออันนี้เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่จริงๆสำหรับเด็กๆนะแต่ว่าถ้าพ่อแม่อยากทำด้วยก็ on request ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ได้ ได้ค่ะรีรี request มาเลยค่ะล่วงหน้าว่าเออฉันจะทำพร้อมกับลูกนะเราก็จะได้จัดไซส์เด็กแล้วก็ไซส์ผู้ใหญ่ไว้ให้ค่ะ
อืม เตรียม อืม ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งของคนที่มาเที่ยวภูเก็ตนะคะ ถือว่าเป็น property หนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกับหาดป่าตองเลยเนาะคือโดยจุดเด่นของเขาเนี่ยเรื่องของ location มาจากสนามบินไปหาดป่าตองไปเมืองเก่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็น center ก็แล้วกันเนาะแล้วก็ วิวด้วยค่ะเป็นเป็นจุดเด่นของเขาเพราะว่าจากห้องพักเนี่ยสามารถมองเห็นวิวฝั่ง sun ฝั่งนี้จะเห็น sunset เนาะก็สวยงาม รวมถึงเรื่องของอาหารการกินค่ะที่นี่ อาหารอร่อยอืมอาหารอร่อยเลย ก็อันนี้ถ้าส่วนตัวเราจะชอบอีมันฝรั่งที่มันมันหวานมันหวานแล้วเขามาทอดอะไรเงี้ยอร่อยอร่อยไม่ค่อยเห็นที่อื่นอะไรเงี้ยอืมถ้ามาขอให้สั่งนะอันนี้ ก็ห้องอาหารเขาจะเป็นแบบเปิดโล่งเนาะ open air เลย ก็ทั้งมื้อเช้ากลางวันเย็นก็จะอยู่ที่ห้องอาหารนี้ค่ะ มีทั้งตะวันตกมีทั้งไทยมีญี่ปุ่นมีอะไรเงี้ยอ้อจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของสระน้ำความที่ Diamond Cliff เนี่ยเป็น property ที่อยู่ ไล่ขึ้นมาอย่างนี้เนาะอยู่บนเหมือนเป็นหน้าผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมการขึ้นก็จะเนินนิดนึงแต่ว่าเขาจะมีรถคอยรับส่งตลอดอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยได้ขึ้นนะเราก็เดินตลอดเลย ออกกำลังมี facility ครบค่ะ รวมถึงสระน้ำสองสระถือเป็นจุดเด่นเหมือนกัน คือเล่นน้ำตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ชมวิว sunset อะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ อืมก็หรือใครอยากจะทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยที่ Kids Club กิจกรรมเยอะแยะเลยอย่างเราก็ไป paint แบบผ้าบาติกอะไรอย่างเงี้ยสนุกดีค่ะ ก็มาแล้วก็ลองดูเพราะว่าเออเผื่อใครมาภูเก็ตเนาะแล้วแบบเอออยากหาที่พักที่แบบว่าห้องหับเห็นวิวลองมาที่ Diamond Cliff ดูเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ บอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยวเดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้ค่ะ วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ